ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ครับมารอบที่สองนะครับของปีนี้ มาล่ำถวายครับ ครับ ครับเราลงท่านน้ำกันได้พอเด้อ ครับหมู่บ้านไปล่ำใส่พอ
ว่าหนีมุกดาหาร
โอ้หมู่บ้าน
อาวานักการอาโหพุทโธ
โหพุทโธ
อาโหธัมโม
อาโหธัมโม
อาโหสังโฆ
อาโหสังโฆ
อาโหพุทโธ
อาโหพุทโธ
อาโหธัมโม
อาโหธัมโม
อาโหสังโฆเอาว่าเอาบัด
สังโฆ
ว่าไปเรื่อยๆพร้อมกัน
อาโหพุทโธ
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
อาโหสังโฆ
อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ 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 อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโห ธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
ทำไมฉลาดจัง
อาโหพุทโธ
ขนาดรอบเดียว
อาโหธัมโม
ขนาดรอบเดียวเศร้าแหบๆเลยว่า
อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ
แต่ว่าดังรอบ
ปูมาให้แดด
อาโหธัมโม
อีกรอบนึง
อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
อธิษฐานจิตไปนำกันเด้อค่ะเด้
อาโหพุทโธ
อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีลาภสุขุสุโขอนุโมทนาสาธุบุญ
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
ไปนำกันให้ได้สร้างพระธาตุเจดี
อาโหพุทโธ
ย์
อาโหธัมโม
พระธาตุเจดีย์ วัดป่าพนมเหือ
อาโหสังโฆ
พระธาตุพนสุพระธาตุพน
อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ
ใครอยู่บ่แดด
อาโหธัมโม
อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ
อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อาโหสังโฆ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้สามตัวแล้ว
อาโหพุทโธ อาโหธัมโม
โอ้
อาโห
สังโฆค่ะบอกคอย
อาโหพุทโธ
อยากได้หลายบอกแห้ง
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม
โอ้
อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม
มามาเนี่ย
อาโหสังโฆ
เหนือทิศใต้
อาโหพุทโธ
ทิศใต้
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
โอ้สังโฆ
อาโหพุทโธ
ยางบ่ทันหมู่
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม
ใกล้แล้วใกล้แล้วสามแล้วใกล้สามแล้ว
อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโห สังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ
สามรอบสามตัว
อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ
ไปเลยไปเลย ตั้งไว้ตั้งไว้ขอท่านด้วยนะครับ โอเคครับ ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ ไปนั่งส่งเลย
เตียง
ครับช่วงต่อไปเราไปรับสักการะบูชานะครับ ที่ ปู่ ตา
ทำจากใจ
เราไปที่นั่นนะครับ
ทำจากใจ
ว่าเป็นท่องไหนใจ
เย่
จ้าจ้า จ้าจ้า
อ๋อมัน ของเฮาอยู่ติ
ว่าไหนให้ผมถือมา
โอ้ยมันก็สิอยู่หั่นล่ะโอ้ถือไปวัน
หัวมันเสีย
โตนน่ะ
เสียอะไรย่างสองอย่าง
ต้องรักษาจักเลย
บ่เสียดอกบ่ได้ยินมันหลายมื้อมันตั้งไปเที่ยวเที่ยว
เอาเข้ากับถือมาโหลดได้บ่ได้เบิ่งอย่าง